กิจกรรมวันนี้แขกผู้มีเก,เกิบกระเกือบขา,ข,าขาดขาดหอบกันอีลุงตุงนางอุยุอะยะนาวนาวนี่เบิื่องต้นค่ะอันจัว ฉันผู้เป็นแม่ก็ยังคงยืนงงว่ามึงสองคนวิ่งขึ้นไปทำไมวันนี้อากาศที่เกาหลีติดลบที่สิบองศาหยางออกมาข้างหน้าหมองบบมีผ้าแข็งแก่แดงมีแต่บักหน่อยเราบ่งหัจักห่อนจากหนาวน้ำเขามวนอยางเดี๋ยวมันจะได้ออกขังนอกแลนไปแลนมากเกือบรุดตีนสะงานตัง,ตงอ,อกตังใจง้มเฝ้าเด้อกูหนาวเฝ้า,าเดอ้อะิกรรคุณพ่อเสร็จสิ้นเราก็เดินทางต่อเมื่อเราได้เป็นแขกรับเชิญในงานแต่งงานแล้วนั้นเราจะเน้นไปที่อาหารการกินเป็นหลักส่วนจะจะกิจกรรมในงานนั้นไม่ต้องห่วงค่ะเราจะเข้าไปให้เจ้าภาพเห็นหน้าพอแวบๆหลังจากน สถานที่แห่งนี้แลดูหรูหรามาซึ่งคนเ<า>กาหลีเขาจะเรียกว่า w e ด d i n g hall ุเดภาษาข่อยเรดอิริพอเข้ามาแล้วนั้นเราก็จะมาเช็คว่าคู่<ม>ที่เราจะไปนั้นอยู่ที่ห้องอะไรวันนี้มีคู่แต่งงานเกือบ10คู่ค่าในหอนี้เบิ่งโหลดมูจาวาไนญ่เลิศรูอร่งการซัมใดนี่คือบรรยากาศในงานเราะจะอยู่ในห้องนี้แค่10นาทีค่ะเพราะสามีหิวข้าวแล้ว ส่งตัวเจ้าสาวเจ้าบ่าวเรียบร้อยเราก็จะมาสิงอยู่ในศูนย์อาหารไม่รู้ว่าหลายคนคิดเหมือนกันหรือไม่ส่วนตัวดิฉันนั้นคิดว่าการที่เรามาร่วมงานคนเกาหลีแบบนี้ และมาเจอคนเกาหลีที่เขาจัดงานแบบนี้มันไม่ใช่งานแต่งงานค่ะมันเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนนั้นโออวดซึ่งกันและกันหรืว่าคนอื่นคิดแบบไหนแต่ส่วนตัวไข่แล้วนั่นคิดแบบนี้เพราะหลายๆคนที่มาร่วมงานดิฉันสังเกตดูแล้วว่าทุกคนต่างสะพายกระเป๋าแบนรนด์เนมผอมเสื้อผ้าทุกอย่างนั้นจัดเต็มจัดมาอวดกันเต็มที่เลยทีเดียวดังนั้นก็จะเป็นจุดเด่นในสายตาที่คนเกาหลีจะจ้องมองมาที่เรามองตั้งแต่หัวจรดเท้าซึ่งคนหน้ามือนอย่างดิฉันนั้นคิดว่าดิฉััันนนจะะะอออาายยหรืเคคคไไมม่่่่่ิิฉฉก็ใสตตลล์ขงี พร้อมกับเดินตักอาหารกินห้ารอบหรอบไม่สนไม่แคร์โน no, สนโน no, แคร์อันยัง